ฮะรถยุโรปราคาไม่ถึงล้าน บ้าน่ะไม่น่าเชื่อ เชื่อเถอะ คันนี้ไง สวัสดีครับ ผมนัท AmornWarranty โดยเบนซ์อมรรัชดานะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับรถเนี่ยราคาที่ต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับ ราคาไม่ถึงล้าน ก็คือเจ้าคันนี้ครับ BMW X1 s Drive 18i นะครับ จะมีออปชันอะไรที่น่าสนใจเนี่ย คุณผู้ชมเดินชมกับผมไปเลยนะครับผม ผมเริ่มจากตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยคันนี้เป็นแบบเบนซิน ให้พละกำลังเนี่ย150 แรงม้า ระบบขับเคลื่อนเนี่ยขับเคลื่อนด้วยล้อหลังแบบ S-Drive จับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะครับ 6 สปีด พร้อมกับ Steptronic ตามแบบฉบับของ BMW อัตราสิ้นเปลืองคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สีภายนอกเนี่ยเป็นสีขาวที่ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้มาอย่างรักษามากๆ ล้อแม็กเนี่ยเป็นแบบ 17 นิ้ว ซึ่งยางตัวนี้เป็นยางใหม่ที่พร้อมใช้งานเลยนะครับ ใครที่ได้คันนี้ไปต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับผม เส้นสายภายนอกเนี่ยสำหรับ X1 คันนี้เนี่ยทำได้ดูได้แบบบึกบึนมาก พร้อมที่จะลุยได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ มาในส่วนของข้างหน้านะครับ จะมีเซ็นเซอร์ Parktronic ให้บริเวณข้างหน้าด้วยและข้างหลังด้วยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์กะระยะในการเข้าจอดในที่แคบนะครับ กระจังหน้าแบบไตคู่ตามแบบฉบับของ BMW แท้ๆเลยนะครับ ก็ในส่วนของด้านท้ายรถเนี่ยนะครับ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระเนี่ย ก็ทำได้ กว้างขวางสภาพข้างหลังเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปรถคันนี้เนี่ยกริบจริงๆนะครับเจ้าของเก่าใช้รักษามากๆ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสามารถวางของได้เต็มพื้นที่เข้าไปอีกด้วยการพับเบาะนะครับ 40 20 40 ทำให้วางของเนี่ยได้อย่างเต็มพื้นที่กันเลยทีเดียว ทีนี้มาดูในส่วนของภายนอกกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาชมข้างในกันบ้างนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ ครับแล้วก็มาถึงในส่วนของภายในนะครับคันนี้เนี่ยตกแต่งด้วยสี Canberra Beige นะครับสภาพของเบาะเนี่ยสวยงามมากๆนะครับในส่วนของแดชบอร์ดเนี่ยจะตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็น Black High Gloss ให้ความรู้สึกถึงความ Luxury นะครับของรถยุโรปได้ดีทีเดียว ลงมาตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของวิทยุ ซึ่งวิทยุเนี่ยสามารถปรับค่าต่างๆเนี่ยของตัวรถได้ที่หน้าจอนี้ด้วย ลงมาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศดิจิตอลแบบ 2 โซน แยกอุณหภูมิกันซ้ายขวา ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้จับได้อย่างนุ่มมากๆนะครับแล้วก็มั่นใจในการ handling รถ แล้วก็ในส่วนของหน้าจออนาล็อกเป็นแบบเข็มไมล์แบบดั้งเดิมของ BMW บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยไมล์น้อยมากๆ วิ่งไปแค่ 80,000 โลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปชมราคาแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆ ข้างนอกกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรถ X1 คันนี้เนี่ยที่สวยๆกริบๆแบบนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยของมันเนี่ยอยู่ที่ 80,000 โลเท่านั้นเองราคาพิเศษคันนี้นะครับพิเศษจริงๆนะครับอยู่ที่ 690,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับยังไงนะครับราคานี้นี่มาพร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะครับอาทิเช่น Premium Warranty Package ให้ 2 ปี ซ่อมศูนย์ BMW ได้ทั่วประเทศนะครับรับประกัน 128 รายการ Amorn Service Inclusive เป็นการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีก 2 ปีเช่นเดียวกัน สุดท้ายเนี่ยเป็นในส่วนของ Amorn Roadside Service ให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเนี่ยให้อีก 1 ปี รถที่สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับเลขไมล์น้อยราคาโดนๆแบบนี้เนี่ยต้องเข้ามาดูกันแล้วนะครับที่ AmornWarranty โดยเบนซ์อมรรัชดาโชว์รูมของเราเนี่ยเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นแล้วก็ในส่วนของวันอาทิตย์นะครับเวลา 10 โมงถึง 5 โมงเย็นเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้เลยนะครับโชว์รูมของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกซอย 42 นะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับง่ายไปกว่านั้นเนี่ยมาได้นะครับโดยรถไฟฟ้า BTS ลงมาที่สถานีรัชโยธินและลูกค้านะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดนะครับ @AmornWarranty หรือว่าโทรเข้ามาครับที่ 029390055 อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะสามารถชมคลิปได้นะครับเข้าไปที่ YouTube แล้วพิมพ์คำว่า AmornWarranty นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคุณก็จะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเราเลยนะครับและสุดท้ายครับอีกหนึ่งช่องทางทาง Facebook AmornWarranty by นัทเบนอมรนะครับสามารถเข้ามาชมรถรุ่นใหม่ๆได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับครับแล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นแล้วนะครับแต่ทาง AmornWarranty เนี่ยก็ไม่ได้ลดมาตรการการป้องกันลงเลยนะครับมีการป้องกันอย่างเข้มงวดนะครับอย่างเช่นพนักงานของเราทุกคนเนี่ยมีการใส่แมสนะครับหน้ากากอนามัยเนี่ยตลอดเวลาก็มีเจลแอลกอฮอล์ไว้คอยบริการให้ลูกค้านะครับรวมไปถึงเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นก็มาใช้บริการกันได้อย่างมั่นใจกันเลยทีเดียวและรถยนต์ทุกคันนะครับก่อนส่งมอบเนี่ยเรามีการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบให้รถทุกคันเลยนะครับรวมไปถึงรถที่โชว์อยู่ที่โชว์รูมด้วยและตอนนี้มีบริการที่พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นฟรีอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคไม่ว่าคุณจะใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็ตามนะครับสามารถนำรถของคุณเนี่ยเข้ามาใช้บริการนี้ได้ฟรีกันเลยทีเดียวเพียงแค่โทรนัดหมายเข้ามาครับที่ 029390055 โทรกันเข้ามาเยอะๆครับนัดหมายกันเข้ามาเยอะๆนะครับครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปรถรุ่นไหนนะครับคอยติดตามชมกันให้ดีนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ